oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
น้องแซมหมายเลข2ผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะคุณผู้ชมสำหรับเมื่อคืนนี้อยู่กับเราตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยพูดคุยกันต่อหน่อยดีกว่าเมื่อคืนพี่ยังไม่สะใจ
ฮะ
สวัสดีคร
แซมสวัสดีครั
เออ
บ สวัสดีคัรับ
บ
แซมครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเป็นยังไงดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ รู้สึก happy มาก แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบเข้ามาถึงรอบ3คนสุดท้ายได้ก็รู้สึกว่าเกินคาดมากๆครับ
ครับ คุณคือหนึ่งในตองอู
แป๊บนึงนะเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงป๊ะแปะป๊ะแปะไหมตบมือ
ฮะ
เพื่อนเขามาให้กำลังใจ
เพื่อนให้กำลังใจ
แล้วก็มาทุกวีคจริงๆ
สาลี่ปังปอน
ใช่มากับน้องมี
อาร์ติส น้อ่งมี่พยายามจะก้มดูว่ามีใครมาบ้างมาครบแหละ
<laughs>
ใช
ครับ
แต่เมื่อ่วานเนี้ยพี่อยากพิงเรามากเลยอะ
โอ
โอ้
ย <laughs> ขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณร้องเพลงพิงได้แบบสุดยอดจริง
ย ด
ขอบคุณมากครับ
ี ดีแล้วตอนยิ่งตอนพิธีกรพี่แฟรงก์กับพี่ตั้มเนี่ยเขาถามว่าแบบถ้าเกิดว่าให้เลือกอยากพิงอะ
เออ
ให้เลือกอยากพิงใครน้องตอบถึงแม่อะแล้วร้องไห้อะ
ได้อยาก <laughs>
ทำไมอะตอนนั้นทำไมถึงแบบพอพูดคำว่าพิงเสร็จปั๊บในเพลงเนี้ยที่เราแบบโอ้โหใส่อะไรไปทุกอย่าง inner ปกติแล้วเนี่ยคนที่ฟังเพลงนี้เขาจะนึกถึงคนที่เราอยากจะพักพิงชีวิตเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้ทำไมเราถึงนึกถึงคุณแม่คะ
ฮะ ครับ
ผมรู้สึกว่ากำลังใจที่ผมต้องการตรงนั้นคือคุณแม่ เพราะว่าไม่ได้เจอคุณแม่แบบอยู่ด้วยกันแบบนานมากตั้งแต่อยู่ในบ้านจริงๆตั้งแต่รอบที่แบบ24
อืม
คนแล้วครับ คือต้องห่างกับคุณแม่แบบเกือบครึ่งปีแล้ว แล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยรู้สึกว่าอยากต้องการกำลังใจอยากแบบแนบชิดเขาอยากแบบพิงอกเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ได้เจอเขานาน
เอาจริงๆป่ะตอนที่คุณเลือกเพลงพิงเนี่ยในใจผมที่กำลังดูอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ก็เลย
คุณเลือกเพลงยาก
ใช่ครับ
คุณเลือกเพลงยากในรอบ3คนสุดท้ายถือว่าเสี่ยง
ครับ
แล้วเพลงของนนท์เนี่ยมันไม่ใช่ร้องง่ายจังหวะหายใจอีกแต่คุณร้องออกมาได้ไม่เหมือนนนท์เลย
ร้องเป็นแซมเลยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อคืนนี้ท่อน ad-lib ท่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีอ่ะ
กรรมการชมหมดเลยว่าเฮ้ยนี่คือสไตล์ของคุณนี่คือความชัดเจนในตัวคุณ
ครับ
แบบชัดมาก
ใช่แล้วเมื่อวานละมุนละมุนกับพิงอยู่ดีๆนะคุณผู้ชมเขาก็เหมือนกระชากเสื้อตัวเอง
ครับ <laughs>
ฮะ
ทิ้งอยู่ดีๆก็ไปมันเต็มที่กับจีนี่จ๋ากับพี่กระแตเฉยเลยอ่ะ
ครับ
พลิกอารมณ์เหมือนกันนะแซม
ก็ ครับก็จริงๆโชว์เนี่ย week เนี่ยแซมตั้งใจแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบเห็น2 mood 2อารมณ์ก็คือทั้งแบบละมุนด้วยแล้วก็
ครับ
อีกมุมนึงที่มันแบบดุดันไม่เกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากให้ทุกคนเห็นแบบทั้ง2มุมว่าเอ้ยผมมีอะไรที่แบบทุกคนน่าจะค้นหาได้อีก
ไม่แล้วโจทย์กับศิลปินเนี่ยคือคนที่มาเต้นกับคุณก็คือตัวท็อปของวงการนะ
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
และตัวท็อปความเซ็กซี่ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคือแซมนี่อายไม่กล้าแตะไม่กล้ามอง
ใช่
ใช่
เกรงอะไรไปหมดแต่เมื่อวานนี้พี่กระแตบอกว่ารู้สึกเหมือนหนูจู่โจมจะกินเขามากเลย
ใช่ ใช่ครับคือพี่กระแตบอกว่าตอนแรกตอนซ้อมคือแบบผมเกรงมากแล้วผมเขินมาก
ไม่กล้าแตะ
ไม่กล้าแตะเลยแม้แต่แบบจะโอบเอวหรือจะจับมือเขาผมแบบเขินมาก
ให้เกียรติแหละ
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่า
เขิน
มาซ้อมปุ๊บแบบเราต้องไปจับตัวเขาเลยมันรู้สึกแบบเฮ้ยเรามันไม่ชินนะครับไม่เคยทำอย่างนั้น
เออเกรงใจ
แล้วพอเอาจริง
ใช่ พอจริงๆพี่กระแตบอกว่าเต็มที่เลยนะลูกใส่มาเลยเดี๋ยวแม่ส่งให้
แซม พี่กระแตเขาพูดอ่ะมันเป็นการมองตากันสองคนแล้วคนดูเขาไม่เห็น
<laughs> ครับ
ว่าสายตาอยากกินของแซมอ่ะมันเป็นยังไง
อ่า
ไหนมองไปที่กล้องแล้วทำสายตาแบบจีนี่
นี่
ได้ฮะ
จ๋าแบบอยากกินอยากกินแบบเมื่อวานอ่ะใส่กล้องให้ดูหน่อยอ่ะมา
<laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ
มา มา
โอ้ยเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจความรู้สึกกระแตแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนซ้อมไม่เป็นอย่างนี้วะ พอเอาจริงเฮ้ยนะ
โอ้
มาจริงมาจริง
โอ้สายตาอยากกินเป็นอย่างนี
ใช่ครั้บก็
โอ้ยไม่เคยเห็นนะเนี่ย
โอ้
พี่กระแตบอกว่าเหมือนกับว่าผมอยากกินเขาจริงๆเลยผมก็แบบ
ก็เหมือนนะเมื่อกี้
อ๋อ
เนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วพอบทสรุปออกมาคุณเป็นคนที่ไม่ได้ไปต่อแต่ผมเห็นเนี่ยคณะกรรมการยืนปรบมือให้
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีใครอยากเสียใครสักคน
<laughs> ครับ
ทั้ง 3คนคือดีทั้งหมด
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าแซมเองเนี่ยก็ได้พัฒนาตัวเองในรายการนี้
ครับ
นะครับมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายที่โหวตให้
ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรกับเหล่าแฟนคลับที่โหวตให้คุณมาโดยตลอดจนทำให้คุณเนี่ยเข้ามาเป็น3คนสุดท้ายครับ
ผมอยากอย่างแรกเลยอยากขอบคุณทุกคนครับคนไทยทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทุกกำลังใจเลยที่แบบโหวตให้ผมแล้วก็ส่งมาทุกช่องทางในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมแบบมันเหมือนเป็นกำลังใจให้ผมแบบเติมพลังงานในแต่ละวีคว่าผมอยากพิสูจน์ตัวเองผมอยากทำในสิ่งที่ให้ทุกคนที่แบบโหวตผมอะได้เห็นว่าสิ่งที่คุณให้มามันเติมเชื้อเพลิงผมจริงนะแล้วแบบทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองต่อมีโอกาสทำแต่ละวีคแต่ละวีคให้ทุกคนได้
อืม
happy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆด้วย
อืม
ในที่ผ่านมาที่แบบอยู่มาตั้งแต่แบบ8คนก่อนหน้านี้คือผมแบบไม่ได้เป็นเหมือนแซมทุกวันเนี้ย
ฮะ
คือพวกเขาแบบให้กำลังใจผมตลอด
อืม
ในทุกวันที่แบบผมไม่มั่นใจอะไรในการซ้อมอะไรเงี้ย
ตอนนี้อาการแบบนั้นหายหมดแล้ว
เขาก็จะบอกว่า ก็หายแล้วครับหายเลยครับมันมีเล็กน้อยมากแต่ผมรู้สึกว่าการเข้ามาได้อยู่ในบ้านเดอะสตาร์มันเปลี่ยนผมเยอะมากๆแล้ว มันเปลี่ยนผมไปเลยครับมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตตอนนี้มากๆเลยทั้งแบบความมั่นใจด้วย
แต่เอาจริงๆ พวกเราเห็นนะเห็นความเปลี่ยนไปของแซมเห็นทั้งความรู้สึกของแซมที่ตอนแรกที่เห็นจากสายตาตั้งแต่วันสัมภาษณ์วันแรกเลยว่าแซมดูเป็นความไม่มั่นใจเลย
ฮะ เออ
ไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แซมอาจจะคิดว่าตัวเองอาจจะไม่
ใช่ครับ
ครับ
ได้เก่งขนาดนั้น
เออ
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วพี่เชื่อว่าด้วยพลังของคนดูด้วยความรักต่างๆด้วยทั้งคำพูดเสียงกรี๊ดหรือการร้องไห้ทุกครั้งที่แซมจะต้องออกมายืนแบบข้างหน้าอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือแม้
อืม
ครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ที่ทุกคนร้องไห้ตามแซมพี่เลยทำให้รู้เลยว่าแซมมีพัฒนาการทุกวันนี้พัฒนาการออกมาจนแม้กระทั่งมันไปออกจากทางการเต้นการร้องเพลงเพราะแซมรับพลังนั้นได้
จริง
ใช่ครับเป็นพลังงานที่ผมได้รับมันเป็นพลังงานบวกมากๆเลยในแต่ละวีคที่ผมได้เห็น คนโหวตมาให้ผมได้ไปต่อผมได้เห็นคอมเมนต์ดีๆได้แบบเจอผู้คนดีๆแบบมอบความรักให้แก่ผมผมรู้สึกว่าผมมั่นใจขึ้นแล้วผมก็
อืม ฮะ
ทำสิ่งเดียวที่ทำได้คืออยากถ่ายทอดผลงานให้คนอื่นได้ happy
เนี่ยแหละเพราะว่าหนึ่งสิ่งเลยคือคุณเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วทั้งที่คุณเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านดนตรี
ครับ
อืม
ทำงานเบื้องหลังมาโดยตลอด
อืม
แต่วันนี้พอคุณเข้ามาอยู่ในการแข่งขันของ เดอะสตาร์ คุณได้เรียนรู้จากทั้ง commentator คณะกรรมการของเราแล้วก็ฝึกในทุกๆ week รวมไปถึงเพื่อนๆถ้าหันไปดูหน้าเพื่อนตอนนี้ทุกคนตาบวมนะ ทุกคนตาบวมหมด
เมื่อวานไปกันหมดเลยนะเพื่อนๆเดอะสตาร์คุณผู้ชมคือน่ารักมากนะคะแต่เอางี้แซมคือแซมเนี่ยเป็นคนมีความสามารถนะอันนี้ทุกคนรู้พี่อยากถามว่าแซมมองอนาคตตัวเองในวงการบันเทิงหรือในวงการเพลงยังไงหลังจากนี้ต่อไปเพราะตอนนี้
หนัก หนัก ใช่ จริง ใช่ จบการศึกษาแล้ว
เอาจริงเหมือนเราจบม.ปลายแล้วนะ
ครับเหมือน
เรากำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยทีนี้มหาวิทยาลัยของเรามันจะเป็นยังไง
ครับ ผมรู้สึกว่าแซมอยากทำเบื้องหน้าด้วยแล้วก็อยากทำเบื้องหลังควบคู่ไปด้วยครับ
คุณได้ทำเบื้องหน้าแน่นอน
เออ
ถ้าเกิดคุณร้องขนาดนี้แล้วคุณไม่มีซิงเกิลปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามมันคงเป็นไปไม่ได้อยากทำแนวไหน
ครับ ผมอยากทำป๊อป R&B ครับ
สไตล์ที่คุณร้องอยู่แล้ว
ใช่ครับทำป๊อป R&B แล้วก็มีแรปแบบเป็นเมโลดี้ด้วยอะไรเงี้ยเต้นด้วยอ่ะ
เต้นด้วยไหมเพราะตอนนี้เราฝึก skill การเต้นเริ่มแบบจะใช้ได้แบบโปรแล้ว
เมื่อวานเขาก็เพิ่มท่อนที่แต่งเองไปในพิงด้วยไง
ใช่ครับจริงๆอยากร้องไปด้วยเต้นไปด้วยด้วยเป็นอีกหนึ่งความฝันที่แบบอยากทำอะไรเงี้ยครับ
แล้วอะไรอีกนอกจากเบื้องหน้าแล้ว
อยากเป็นนายแบบด้วย
เอ้
เฮ้ย
ย
สามถอยเลยถอยถอยเลยถอย
แต่นะขอลดหุ่นก่อนเพราะตอนนี้คือแบบ
ถอยเลย ถอยอ่ะ
กล้องพร้อม
มา อ่ะ3 2ไป
เดินดิเดินเดินหน่อยเดิน
อ๋อต้องเดิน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 
เดินหมุนหน่อยหมุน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 
หุ่น
เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ได้ไหมคุณผู้ชมแซมได้ไหมได้
เฮ้ย ได้นะหุ่นเขาดีคุณ
อ่ะ นักร้องนายแบบอะไรอีก
นักแต่งเพลงครับโปรดิวเซอร์แล้วก็
เอาเบื้องหลังเลย
เบื้องหลังด้วยครับแล้วก็
ละครอะไรอย่างงี้อยากไหมละคร
ละครได้เลยครับยินดีมากถ้าใครแบบอยากให้ผมไปเล่นบทอะไรก็ได้เลยยินดีมากๆครับจะทำเต็มที่เลยฮะ
ครับท้ายที่สุดขาดไม่ได้เลยคือร้านผัดไทย
ใช่ครับร้านผัดไทยของคุณแม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่พนัสนิคมนะครับอำเภอหมอนนางนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับผัดไทยร้านแม่ดาวนะครับผัดไทยซามูเอลเบอร์2ก็อร่อยแน่นอนครับอยากให้ทุกคนไปอุดหนุนแล้วก็บางวันอาจจะไปเจอผมที่นั่นครับผมก็จะไปยืนขายผัดไทย <laughs> ด้วยกับแม่
ผัดเองเหรออร่อยเท่าแม่เปล่า
ใช่ครับ อร่อยแน่นอนครับเพราะว่าแม่ถ่ายทอดให้
อ๋อ
โอ้ดีเพื่อนๆอยากเข้ามาให้กำลังใจอะม
ดีดีดี อ๋อ
อ้า
า
มาแล้วให้เพื่อนๆมากอดหน่อย
โอเค โอ้อาสาลีปังปอนอาร์ติส
โอ้ my god ร้อง ร้องไห้เหรอ
แล้วก็ น้องมี่นะฮะ
Thank you มาก
โอ
Thank you มาก
้
โอ้ยคุณผู้ชม
ร้องไห้ทำไม
ครับ
น้องแซมร้องไห้อีกแล้วอ่ะเก่งมาก
มัน เก่งทุกคนแบบ สัมผัสได้ตลอดแบบตอนที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยทุกคนไม่ <laughs> พูดจริงๆ
อยู่ห้องเดียวกันด้วยตอนอยู่ในบ้าน
ใช่
มันคือมิตรภาพจริงๆเนาะ
สาม
ที่ได้จากรายการ
จริงๆจริง
คนออกมาแล้ว
นี้
จริง
นะสามคนออกมาแล้ว
คือทุกคนแบบทุกคนในบ้านแบบ พุชผมมากๆอ่ะ
ฮะ
จากวันแรกวันที่ซ้อมกันอะไรเงี้ยพวกเขาคือกำลังใจแบบ ที่ทำให้ผมแบบเปลี่ยนตัวเองได้แล้วแบบ ในแต่ละวีคมันสามารถพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยใช่มันคือแบบคำพูดของทุกคนความห่วงใยของทุกคนจริงๆที่แบบเอ้ยพี่แซมพี่ทำได้เว้ยพี่ต้องมั่นใจตัวเองพี่เก่งแล้วอะไรเงี้ยพูดให้ผม
อืม
อืม
ฟังทุกครั้งอะไรเงี้ย
แล้วคุณทำได้จริง
ก็ ครับก็รู้สึกว่าเนี่ยผมก็ทำเพื่อพวกเขาด้วยให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาให้กำลังใจผมอ่ะผมก็ฟังนะแล้วก็ผมก็พุชตัวเองเหมือนกัน
ทำได้จริงพี่
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นความรักความผูกพันของน้องๆ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว 2022 นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรักกันขนาดนี้พี่เชื่อเลยว่าก็คงอยากส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับเพื่อนๆทั้งสองคนที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่เขาก็กำลังจะต้องทำโจทย์คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
เก่งนะ
15 นาทีต่อคนให้แซมเป็นตัวแทนให้กำลังใจบอกให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อย
ก็ ฝากถึงพี่เจมส์และชินจังนะครับรู้ว่าตอนนี้เหนื่อยกันมากแต่ขอให้แบบทุกคนสู้ๆเลยสู้ๆเต็มที่มันอีกก้าวเดียวเท่านั้นไม่ว่าใครก็ตามคือทั้งสองคนเก่งกันมากแต่ละคนมีเวของตัวเองทั้ง8คนอยู่แล้วก็ขอให้เต็มที่ที่สุดคือมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของทุกคนอยู่แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ขอให้โชคดีไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราก็เดี๋ยวเราเจอกันครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้ง5ท่านนะครับขอบคุณนะคร
ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ับ
ครับขอบคุณมากครับ
ะขอบคุณค่ะ